มาเลี้ยงควายอีตัวหากระปูเก็บเห็ดทาน แนวสิเป็นอาหารของกินแลงมือนี้เก็บไว้ใส่ตาคอน ว้าย แม่นเห็ดอีหยังมาใหญ่แต่ อุ้ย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  เบิ่งดูพี่น้องดอกเดียวก็พอแกงจ้า เบิ่งพี่น้องสวยสิพ่อแต่ละดอกจ้ามาอยู่อย่างนี้แหละจ้าตัวเองเห็ดเผิ่งทหารจ้า <laughs> ปานเห็ดเผิ่งอย่างเนี้ยมาดอกไงแท้ เห็ดผึ้งบึ้งอยู่ พ่อเห็ดเผิ่งอีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนี่แหละคือบ่มีหมูเนาะ เห็ดเผิ่งหวายจ้าพี่น้องพ่อแต่ละดอกเนาะ เบิ่งเห็ดเผิ่งดอกนี่ตั้งอยู่ดอกเดียวเห็ดเจินเทินอยู่จ้าพี่น้องเบิ่งแน่ เห็ดเจินเทินอยู่จ้า ว้ายพี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณวินวินพ่อเห็ดเผิ่งพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่ จ้าพี่น้องอีกดอกหนึ่งจ้า สวยๆจ้า ฤดูกาลเห็ดมันนั่นหายากแน่จ้าพี่น้องก็สิพ่อ เห็ดหน้าขาวนี่แหละพี่น้องพอได้เก็บ จ้ะ ได้เก็บแน่ก็สิมีเห็ดหน้าขาวนี่แหละพี่น้อง ยังงามอยู่จ้าก็ยังพอได้เก็บได้แกงอยู่พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งสีเห็ดอัน ยามหน้าแล้งกะ โอ้ยสีเดียวกับตองเนาะ ก็เหลียวเบิ่งยากยากเด้พี่น้องสีดอกเห็ดก็ได้เบิ่งแน่พี่น้อง กระดอกสวยอยู่จ้า
Wow.
ยายเจ้าพ่อเห็ดหยัง
เห็ดเผิ่งจ้าเห็ดเผิ่งทหารงาม
ปา ดดอกหมักไงพี่น้องโอ้ยจะแม่นหากินมาเนาะยายสุภาพ ปาดแม่ ไปพ่ออยู่ดอนใดคือได้สวยแท้ ปาดดอกเห็ดเจลุงที่ว่าคือได้สวยแท้สวยคือผู้เก็บนะจ๊ะ อุ้ยจะแม่นเลิศเลอะเปลือเปิดเสือนะมันจะดอกสวยๆจ้า ปาดเจสุภาพ เจ้าคือหากินหมานแท้ โอ้ยเมื่อกี้เก็บเห็ด สวยเหมือนตัวเองเลยดอกเห็ดก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ดอกเห็ดยายสุภัทรจ้า อืม นะ
เอาแต่หมองนี่เด้หมอง
ดอกเห็ดเพิ่น สมผู้อ้อนนั่น
ทางยาง กินซอง
สมผัวผัวเพิ่นหักเพิ่นแพงเนาะคุณนายลุงที่ว่าได้หมานบ่สนะ ในตาหนึ่งติจ้าคือสิบ่คือคือบ่สิบ่ได้เต้าปลาดอกเนาะ ปลาเห็ดเราแต่ดอกงามๆเห็ดยายสุพัฒน์พี่น้องเห็ดเรามีแต่ดอกงามๆมีแต่เห็ดเผิ่งอ้อยต้อยตัวไหนของยายสุพัฒน์ปา
มาได้อยู่ป่านี่ล่ะ
ด
บ่ยาก
อืม สวยสวย
คนหลังเลยบ่
อัน ว่าได้เต็มตาดีดอกพี่น้องแต่กะนั่งนั่นสะอ่อนเห็ดจ้ามันสวยเนาะดอกเห็ดมันก็ดอกสวยๆเออเขาก็มาสวยแน่ผู้เพิ่นได้หลายเพิ่นก็ได้หลาย
มามาสวย
เขาได้สำนีเขาก็ดีใจแล้วล่ะ เออ
มาที่ไหนนะ
ผู้ใดงามกว่าหมู่แม่นนั่นยายสุพัฒน์พี่น้องเมืองเห็ดเรามีแต่ดอกงามๆจ้ะ มีแต่ดอกสวยๆ